ไอตัวที่มันกบไปแล้วจะเข้าลึกเข้าตื้นมันอยู่ที่เรานะครับพ่อจะลงลึกลงตื้น ถ้าหญ้าเยอะต้องสาดดินโกยไปเยอะ ครับถ้ามันเครื่องเก็บแรงกำลังก็จะไม่สู้ก้าวแรงเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพรวนผิวๆมันก็ไม่เกินกำลังเครื่องเป็นอย่างนั้นไป ถ้าว่าหญ้าเป็นลูกหญ้าอ่อนๆหญ้านิดนึงก็คือเราไม่ต้องเอาชุดพรวนลงลึกแค่ผิวๆแล้วก็กบแต่ว่าถ้าว่าหญ้าโตเนี่ยเราต้องเอาไปพรวนลงลึกเพื่อจะเอาดินไปกบ การกบมันก็ ดูตรงนี้ครับเมื่อกี้หญ้าสูง นี่ มันก็กบไปเยอะนะพ่อ แต่ว่า หญ้ามันสูงไง นี่ครับการกบ ยาวเฟื้อย ครับ ถ้านิดเดียวผมว่ามันกบก็ มันขึ้นมาเกือบเป็น10 เซนแล้วครับผมว่าเนี่ยที่มันกบขึ้น สูง วันนี้เรามาส่งที่ปักธงชัย เจอลูกค้าละ
เดี๋ยวตรงนี้เหรอครับพ่อ
มีทางเข้าไหมมีร่มไหม
มันมีทางเข้าไปไหมครับแม่
ไม่มีก็ตรงนู้นแต่ไม่น่าจะมีร่มครับ เพราะว่าไม่มีต้นไม้เลย
คุณพ่อครับไอมีร่มไหมครับ มีร่มต้นไม้อะไรมีไหมครับ
ต้นไม้ สวัสดีครับพ่อ ถอยกลับมาเข้านี้เลย
พี่โทรหาแม่ป่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับแม่ โอมาจาก
ขึ้นมอไซค์มาไงเลยอุ้ยอย่าลืมเธอสงสัยมาถึงเมื่อไหร่วะ
ไอ้ตรง ไร่นี้หรือไร่นู้นครับ
ไล่นู้น
ก็
ทั้งหมดนี่แหละค่ะ
เพราะว่าจะล่มจะอธิบายการทำงานเราถึงจะไม่ร้อนมาก ไม่มีร่มตัวนั้นคนงานเขาทำอะไรครับ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ของใคร อีก คนละเจ้าของเรามีใช่ป่ะตัวนี้ใช่ไหมที่ขึ้นหญ้าเยอะๆเนี่ย
เนี่ยหญ้าขึ้นเยอะๆนี่แหละ
คลิปนี้เราจะไปส่งรถพรวนดินสาดดินยกล่อง เจ้าไฮเปอร์เอ็กซ์รุ่น 990 วันนี้เราจะไปส่ง2ที่นะครับ เครื่องแรกอยู่ที่ตำบลอ่างหิน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ลูกค้าก็เลือกเอา เกล็ดแรงม้านะครับ เอาไปใช้งาน เครื่องนี้เราไปส่งถึงในไร่พร้อมสอนการใช้งานจริงๆที่หน้างานเลยนะครับ ส่วนเครื่องที่2 เป็นเครื่อง9แรงม้า ไปส่งที่หน้าบ้าน อยู่ที่บ้านกาขาว อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาเช่นกันนะครับ การทำความเข้าใจก็จะไม่ยากนะครับ สอนกันหน้าบ้านเลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าก็เคยใช้ รถพรวนดินมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ข้อมูลสเปคคร่าวๆนะครับ โครงสร้างมี2ชุด 1 ชุดเดิน 2 ชุดปั่น ประกอบเข้าด้วยกันก็จะเป็น1เดียว แล้วก็ยังมีเพลา PTO เพลาอเนกประสงค์ เพื่อสำหรับพ่วงต่อ พวกงานพ่นยา พวกงานหยอดปุ๋ยนะครับ ก็จะยื่นออกมาจากตัวรถเพื่อจะให้เรา ต่อเอากำลังจากตัวรถง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมี2ตำแหน่งนะครับ 2 เพลา จะเพลาตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ตรงชุดเดิน จะทำความเร็วเท่าๆกับ การเดินของรถ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ ตรงชุดพรวนก็จะยื่นออกมา ตัวนี้ก็จะรอบจัดกว่าตัวเดินนะครับ เป็นเพลารองรับอนาคตนะครับ ถ้าจะใช้ ก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรใช้ตอนนี้ก็ทิ้งไว้ตอนนั้นนะครับ เผื่ออนาคตได้ใช้ก็จะได้ ไม่มีปัญหาในการเชื่อมต่อนะครับ ส่วนระบบเกียร์ ทั้งหมดจะมี8เกียร์ จะแยกกันดังนี้ ชุดเดินหน้าก็จะมี4เกียร์ ชุดถอยหลังจะมี2เกียร์ ชุดปั่นดินจะแยกออกจากชุดเดินจะมี2เกียร์ช้ากับเร็ว ให้เราเลือกใช้งาน ตามความเหมาะสมจะเลือกปั่นเร็วหรือปั่นช้า เดินช้าหรือเดินเร็ว เอาตามที่เราถนัดนะครับ การใช้แฮนด์บังคับรถ แฮนด์สามารถหมุน 360 องศารอบตัวรถ และยังมีล็อกทำมุมองศากับตัวรถ 16 องศา จะให้ความอิสระที่เหมาะสม การใช้งานแต่ละพื้นที่ และสามารถขยับขึ้นลง ตามสรีระแต่ละบุคคลได้ มากถึง 6 ระดับด้วยกัน
เดี๋ยวพ่อโทษนะครับไอ้
การใช้งานแบบกำเร็ว
ถือใบสาดไปตรงร่มรอเลยก็ได้
กำปุ๊บหมุนปั๊บ
ยืน ไปกับผมก็ได้เดี๋ยวผมไปถึงตรงโน้นค่อยอธิบาย
ทันที ก็จะให้ความสะดวกรวดเร็ว
นั่นแหละครับ
ไม่ยุ่งยากให้เสียเวลา
โกเลย ตัวนี้พวนก่อนนะฮะ ให้พ่อลองก็ได้ บังคับลองดูพ่อจะได้เป็น ถือเลย
สายพานก็เป็นตัวนี้ครับ ใช่ครับ
นอนรุดหน้าไปก่อนเลย เข้าร่มต่อเลย
ร่มไม้ร่มแรก
ไปรอเลย เดี๋ยวเจ็ดเลย
เริ่มต้นเราใช้ชุดพรวนดินเปิดหน้าดินก่อน แล้วค่อยใช้ชุดใบสาดดินขึ้นสันร่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนจะใช้ใบพรวนดินหรือใบสาดดินก่อน ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าต้องใช้พรวนดินก่อนแล้วค่อยสาดดินขึ้น อาจจะใช้สาดดินขึ้นได้เลย ไม่จำเป็นต้องพรวนดินก่อน เอาสภาพหน้างานเป็นหลักดีกว่านะครับ ความเร็วครั้งแรกให้ใช้ เกียร์ช้าก่อน ถ้าใช้ชำนาญแล้วค่อยขยับไปใช้เกียร์เร็ว ต้องเร่งพ่อสามารถเร่งเครื่องอีกได้นะครับเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่ครับตรงปุ่มเร่งเลย ครับ
เร่งเลยเนี่ย
เร่งหรือเบาตรงนี้เลย เนี่ย อันนี้ใส่เกียร์ low นี่หมวด low นะครับ ไม่ใช่ high
เริ่มจาก ตำแหน่งอยู่ที่แฮนด์ก่อนนะครับคุณพ่อ ตัวนี้จะเป็นคันโยกขึ้นตึงสายพานครับ จะทำให้รถเดินหน้าหรือหยุดรถจะใช้ตัวนี้ครับ ถ้าให้รถเดินหน้าเราก็ยกคันโยกขึ้นครับผม ถ้าจะหยุดรถก็ใช้นิ้วโป้งกดลงเหมือนกัน ครับผม
มาการตั้งลูกกลิ้งลูกเตะเลยถ้ารถมันสายพานมันเดินเองเลยไง
ครับ ถ้ารถแบบว่าถ้ารถ
สายพานยังไม่อยู่
ยังไม่เข้าที่
ยังไม่เซ็ตตัวยังไม่อยู่กับคงที่มันอาจจะไม่ต้องเข้าเกียร์มันเดินมาเองเราคือตั้งปรับตรงนี้ครับ
เราก็สามารถคลายตัวนี้ คลายน็อตเบอร์12ตัวนี้ครับคุณพ่อ คลายออกจากนี้
แล้วก็ครับ
ครับ
หย่อนหรือยานก็
แล้วก็หย่อนลงมา
ขยับได้
ครับหรือว่า
นี่ลูกกลิ้งมันอยู่ตรงนี้วะนี่ตัวเตะสายพานเนี่ยเพื่อรถมันเดิน อยู่ข้างในโอเค
ถัดมาตัวนี้จะเป็นบาร์สวิตช์ฉุกเฉินครับคุณพ่อ ใช้ดับเครื่องเวลาฉุกเฉินก็คือว่าคุณพ่อเห็นตออยู่ด้านหน้าคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกกำก่อนครับกำปั๊บทุกอย่างจะหยุดเลยครับหยุดนิ่งปกติเป็นการเบรก ถัดมาตัวนี้จะเป็น ตัวกำปรับแฮนด์หมุน360องศาครับ
หลังจากเราสอนและแนะนำอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถให้ลูกค้าแล้ว ตอนนี้เราก็ ตัวเดินใช้เกียร์ช้าตัวปั่นก็ยังใช้เกียร์ช้าอยู่นะครับลูกค้ายังไม่ชินและก็ไม่คุ้นเคยนะครับก็จะ ให้เรียนรู้ตรงนี้ไปก่อนนะครับถ้าว่า วันข้างหน้าใช้คล่องใช้เป็นแล้วก็สามารถเดินเร็ว แล้วก็สาดเร็วได้เลยนะครับ ถ้าเราไปส่งลูกค้าเราก็จะคอยแนะนำนะครับเทคนิคการใช้งานต่างๆป้อนให้ลูกค้านะตรงนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดสาดดินนะครับ ก็ไปอยู่ข้างๆเกียร์นะครับ
ตอนนี้ การทำความเข้าใจระบบเกียร์
ต่อหน้าต่อหลังครับหน่วยก็จะต่อเยอะนะครับ ประมาณ แก๊กเดียวคือประมาณสักเซนหนึ่งนะครับมันก็จะไป เกียร์ที่เราต้องการแต่ว่าถ้าเราแบบต่อยาวไปเลยเราต้องการเกียร์1มันก็อาจจะเป็นเกียร์2เราต้องการเกียร์1อาจจะเป็นเกียร์ว่าง
อันนี้คือสำหรับเดินทางการกวนเราไม่ใช้ คือเราจะเดินทางออกจากไร่เลยครับมันใช้งานสาดดินกวนดินไม่ได้ คือการสาดดินเนี่ย คือ
ก็คือเราต้องเข้าเกียร์เร็วเข้าเกียร์หลัง ครับ ถัดมาจะเป็น ชุดบังโคลนครับคุณพ่อ ชุดบังโคลนจะมีจุดปรับ3
ส่วนเรื่องความเร็วการทำงานวางใจได้ HyperX 990 จะมีล้อให้เลือก 2 ขนาด คือ 32 และก็ 38 จะได้งานเยอะหรืองานน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะพื้นที่เราด้วย เลือกที่จะเดินช้าหรือเดินเร็วอยู่ที่เราปรับแต่งนะครับ แล้วก็ดูพื้นที่ของเรา ถ้ามันเดินเร็วได้ก็เดินเร็ว ถ้าเดินเร็วไม่ได้ก็เดินช้า เอาหน้างานเป็นหลักครับ ตัวนี้ก็ใช้ รถเดินช้าใช้ศาสตร์แรงนะครับศาสตร์เร็วคือเกียร์2ก็จะปรุงอย่างนี้เลยฮะก็ ลอง ทดสอบ ประสิทธิภาพของ7แรงนะฮะ ที่ดูอยู่นี้ ใช้เกียร์เดินช้าปั่นช้า ส่วนมากคลิปของเราก็จะให้ลูกค้า ลองปั่นใช้เดินช้าทั้งหมด ยังไม่มีความชำนาญในการใช้งานครั้งแรกพอใช้ไปสักพัก ใช้เดินเร็วได้เลยนะครับจะได้งานเร็วกว่า กลับถ่าย
มันอยู่ลักษณะอย่างนี้เหรอพ่อ นี่ขึ้นตรงนี้ เราตรงนี้ก็ได้ตัวอย่างนี้ก็ได้
ส่วนตำแหน่งของแฮนด์จะปรับไปทาง อีกร่องหนึ่งคนเดินอีกร่องหนึ่งรถเดินอีกร่องหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ลองปั่นดู ให้ปรับ ไปทางเดียวกับชุดพรวนหรือจะอยู่ตำแหน่งตรงข้ามหรือจะอยู่ตำแหน่ง 30 องศา 45 องศา 90 องศาก็แล้วแต่ความถนัด ว่าจะอยู่ตรง ที่ตำแหน่งไหน ดีที่สุด สามารถเลือกได้ทั้ง 16 ล็อกนะครับ
นิ่มๆหน่อย ส่วนตัวนี้คือกบไปแล้วนะครับ ซ้ายขวาแต่หญ้าจะเยอะมาก จะไปนิ่มๆอย่างนี้นะครับ ภารกิจส่งมอบรถพรวนดินเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีนะครับ สุดท้ายฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา คลิปหน้าเราจะไปส่งที่ไหนบ้าง คอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ